ต่อที่รุ่นนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เป็นรุ่น Asguard นะคะ ลูกค้าเป็นรองเท้าเซฟตี้หัวเหล็กพื้นเหล็กค่ะ detail ทำจากหนังล้วนนะคะ ลูกค้าใช้เทคนิคการเย็บนะคะ ลูกค้าเป็นการเย็บสองตะเข็บนะคะ ลูกค้ากันป้องกันการฉีกขาดของหนังได้เป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้าหัวเหล็กซับแรงกระแทกได้ถึงสองร้อยจูลค่ะ พื้นด้านล่างเป็นยางนะคะ ลูกค้าเป็นยางกันลื่นนะคะ มีลายลักษณะเป็นพิเศษนะคะ ลูกค้ากันลื่นได้ดีนะคะ ลูกค้าด้านในนะคะ ลูกค้าเสริมแผ่นเหล็กนะคะ ลูกค้ากันทะลุนะคะ ลูกค้ากันการเจาะการทะลุนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ ลูกค้าทนทานได้เป็นอย่างดีนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าบุผ้าเข้าไปนะคะ ลูกค้าไว้ให้ข้อเท้ากระชับมากขึ้นนะคะ ลูกค้าด้านในนะคะ ลูกค้าเป็นเอ่อการเย็บตัวรองเท้าติดกับพื้นรองเท้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แข็งแรงทนทานนะคะ ลูกค้าราคาแค่สองร้อยห้าสิบค่ะ ลูกค้าส่งฟรีนะคะ ลูกค้ามีปลายทางนะคะ ลูกค้า สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีตั้งแต่ไซส์สามสิบหกถึงสี่สิบหกเลยค่ะ